วันนี้ก็มีปัญหาระบบ solarcell นะครับผมตั้งไว้ที่ 13.8 นะฮะแต่ว่า มันไม่ชาร์จนะครับผมก็เพราะว่าเซลล์ตัวเนี้ย ไอ Active Balance มันทำงานไม่ทันนะครับตัวนี้มันทำงานแค่แอมป์กว่าๆครับผม มันก็เลยแบบว่าตัด BMS ตัวนี้ตัดไปแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ชาร์จนะฮะก็เนี่ยครับกระแสไม่วิ่งนะครับผม ก็มี 2 ทางเลือกครับเปลี่ยนเซลล์นี้เซลล์นี้ครับเสียเซลล์นี้มันจะความจุน้อยและเต็มก่อนชาวบ้านเขากับเปลี่ยน ตัว Active Balance ฮะ ตัว Active แต่เซลล์อะเซลล์ทรงเนี้ยผมหาซื้อไม่ได้แล้วไม่มีแล้วมันมีแต่ทรงกระบอก ก็เดี๋ยวแก้ขัดไปก่อนก็คือเดี๋ยวสั่งตัวนี้จากจีนมานะครับผมเป็น Active Balance 3 แอมป์เดี๋ยวมาดูกัน คลิปหน้าๆครับสวัสดีครับ มาดูกันนะครับว่าเสียยังไงเดี๋ยวผมจิ้มทีละเซลล์นะครับผม ก็ นี่ครับได้ 3.5 นะครับผม เซลล์นี้ 3.5 ตอนนี้มัน balance เสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ 3.3 นะครับผมอันนี้ยังไม่ได้เลย อันนี้ 3.3 นะฮะสองเซลล์นี้เต็มก่อนนะครับผมเนี่ยสองเซลล์นี้เต็มก่อน แต่ว่าเซลล์นี้มันจะเต็มก่อนชาวบ้านเขามันจะ 3.65 ก่อนชาวบ้านเขาแล้ว BMS มันจะตัดนะฮะ 3.54 ตอนนี้ ตัว Active Balance มันก็ยังทำงานอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู ก็ เนี่ยครับ มันยังเขียวๆอยู่เนาะ โอเค สวัสดีครับหลังจากที่สั่งของไปจากจีนนะครับของก็ถึงแล้วเรามาดูกันเนี่ยฮะ มาแล้วนะครับใครได้มาก็บัตรกี้ขานี้นะครับต่อกันมันจะเป็นตัวสั่งให้สวิตช์ทำงานไม่งั้นมันไม่ทำงานเห็นไหมไฟติดอยู่ก็คือมันทำงานนะครับผมก็ นี่ฮะก็ชาร์จได้เต็มแล้วนะครับ 4.6 จาก อันตะกี้นะครับผมเนี่ย อันนี้แบตเต็มแล้วเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับผม ก็ เดี๋ยว ผม ทำ discharge แล้วก็เดี๋ยวชาร์จกลับให้ดูนะครับผมแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อนว่าแต่ละเซลล์มันเท่าไหร่ สายมันจะรกๆนิดนึงนะครับเพราะผมไม่ได้เอาอันเก่าออก คือขี้เกียจเอาออก ไอตัวสาย balance อันเก่าอ่ะผมถอดไว้เฉยๆนะฮะเนี่ย balance อันเก่า ก็เดี๋ยวผมวัดให้ดู ตัวนี้ใช้ดีครับก็ชาร์จได้เต็มเลย อันนี้ 3.72 นะครับผม อันนี้ 3.71 อันนี้ 3.70 นะครับผม แล้วก็อันนี้ 3.67 ก็ต่างกันนิดหน่อยเดี๋ยวผมปรับลงมาอันนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพแบตนะฮะเดี๋ยวผมปรับไอ้ตัวไอ้นี้ลงมาก่อน โอเค ก็ ปรับลงมาสัก 14.2 นะครับผมเอาประมาณนี้ดีกว่า อันนี้มันอันตรายต่อแบตนะครับผม โอเคก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ